สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนช.ชงกันนะครับ วันนี้มาสอนทำสตรอว์เบอร์รี่บลูฮาวายโซดากันนะครับ ไซรัปสตรอว์เบอรี่ติ่งฟงนะครับ 20 ml ครับ เติมน้ำโซดา 30 ml ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม เติมน้ำแข็ง ฝากกดติดตามช่องคนช.ชงไว้ด้วยนะครับ เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับ แล้วก็เติมโซดาอีก 60 ml นะครับ ไซรัปน้ำบลูฮาวาย 20 ml ครับ อากาศร้อนๆแบบนี้เมนูโซดาเอาอยู่ครับผม เติมโซดาเล็กน้อย แล้วก็เติมน้ำแข็งอีกนิดนึงนะครับ คนข้างล่างให้เข้ากันครับ เมนูนี้อยู่ในเมนูของอิตาเลียนโซดานะครับ เสร็จแล้วครับ สตรอว์เบอร์รี่บลูฮาวายโซดา สวัสดีครับ